ครับมาแล้วครับสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นกาวร้อนนะครับ ก็แพ็คห้าสิบหลอดนะครับ ก็ราคา สองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ เป็นกาวร้อนนะครับ ก็ ก็หารกันไปให้เรียบร้อยนะครับ ตกหลอดละ ห้า บาทนะครับ ห้า บาท เก้าสิบหก สตางค์หรือว่า หก บาทนะครับ ก็เป็นกาวร้อนพร้อมใช้งานนะครับ ก็เข้ามา ในตะกร้าเราเรียบร้อยครับ กดสั่งได้เลย ถือว่าโคตรคุ้มเลยครับ ก็ สามารถเอาไปขายต่อ หรือว่าเอาไปใช้งานถือว่าคุ้มนะครับ ตกหลอด ห้าถึงหก บาทนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลย หรือว่ากดจิ้มลิงก์ในตะกร้านะครับ ก็เป็นกาวร้อนนะครับ พร้อมใช้งาน นะครับ พร้อมจัดส่งจัดส่งได้ทั่วประเทศ จัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีค่าบริการบวกเพิ่มนะครับ กาวร้อนหลอดละ ห้า บาท เก้าสิบหก สตางค์หก บาทนะครับ ก็ กดจิ้มลิงก์ในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ